แล่
ครับผมแล้วมันก็ มา เบิ่งเนื้องามครับผม
จ้ะ
สด
ก็จะถ่ายอะไรก็
แล่คาเขียงเลยครับผม
ยังกับว่าในจุคาเขียง
ย่านแม่ค้าย่านบ่กล้าจู สดๆครับผมสดงามมากเลย ฝีมือแบบเซียนเลยครับผม นี่คือวิธีการแล่เนื้อเสือนะคุณแม่เนาะ
จ้ะ
แล่เนื้อเสืองามๆโดยผู้ชำนาญการ น้องบิว
ครึ่งโล เมื่อกี้เก็บตังค์ป้ายายัง
ส่วนนี้เป็นส่วนเนื้อเสือนะคุณแม่เนาะ
จ้ะไปย่างเห็ดเสือย่างเสือไห้ อ่ะพอแล้วจ้ะ แล้วก็ ตับ
นี่ส่วนใดบ่งามก็เลาะออกครับผม
อันนี้ส่วนนี้ยายน้องเสือไปเฮ็ดเนื้อย่างเนื้อเสือย่าง อันนี้เอาไปเฮ็ด เสือฮ้องไห้แล้วก็จุเสือ
หรือเสือสะดุ้งไฟ
จ้ะสะดุ้งไฟจ้ะ
แต่ยามมื้อเช้าก็สิมาสิแหล้วครับผมเขียงเนื้อน้องบิวครับผม เนื้อหลากหลายครับผม งามครับ โอ้โห ไฟฮ้อนๆย่างสดๆเลยนะคุณแม่เนาะ
จ้ะ
ย่างเนื้อจุแจ่วกันนะ โอ้โห สุดยอดเลยนะคุณแม่เนาะ
จ้ะ
งามอย่างขนาดครับผม สุดยอดสุดยอดเลย นี่ย่างยังกินแล้วจุแจ่วเนาะคุณแม่เนาะขมๆ จุแจ่วเปรี้ยวก็ได้แจ่วขมก็ได้คุยตำบักหุ่งก็ดีครับผม โอ้โห สุดยอดเอาละครับผมแจ่วก็เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับโอ้โหอ่ะเอาว่างไปกันนะ โอ้ยเนื้อเสือย่างสดๆร้อนๆเลยครับผม เนี่ยครับผม มันต้อง ปื๊ดจังซี่ครับผมเนื้อเสือ ให้เห็นความมันความแซ่บของเนื้อเสือ เพื่อจุแจ่วขม เนี่ย ท่านผู้ชมบ่ต้องคันเฮาสิกินพวกนี้เฮาต้อง ใจใหญ่ๆจังหน่อยครับผม ปืนใหญ่ๆไปเลยครับผมแล้วเฮาสิกิน บ้านนายฮ้อยก็มีเสียงนกเสียง หลายครับผมสัตว์สารพัดสัตว์ ครับผม
โอ้ เป็นตาแซ่บแต่พูดติดมันติดมันขอตัวจะข้ามเลยเถอะนะ อืม สุดยอด
โอ้โห เนื้อเสือ เนื้อเสือ สุดยอด สวัสดีครับผมมาพบกับนายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาอีกแล้วครับผมแนวแสบแนวนัวครับย่างเรียบร้อยแล้วครับผมโอ้โหใหม่ๆสดๆร้อน
สวัสดีจ้า มีแต่สิจัดการอย่างเดียว
มื้อนี้เนื้อเสือไปสั่งคาเขียงครับผม
จ้ะ
วิธีการแล่วิธีการเฮ็ดเนี่ยโอ้โหอลังการครับเนื้อเสือนี่ต้องแบบนี้ครับผมถ้าท่านใด
จ้ะ
สนใจจะกินเนื้อเสือนี่ต้องสั่งล่วงหน้าเพราะว่าของดีมีหน่อยจนใจผู้สิแบ่งครับผม
อันนี้ก็ผักอยู่บ้านเฮาเองจ้ะ
อ่ะ มื้อนี้ผักกินกับผักปลอดสารพิษ
จ้ะมา
อ่ะ
แซ่บๆน้ำกันจ้ะ
แซ่บๆกันครับผมมา
เอ้ย
มื้อนี้ขอเน้น แบบ
<laughs> มื้อนี้บ่เน้นข้าวบ่พ่อ
บ่นี่ครับผม หลายๆอันจักหน่อย
<laughs> มันสิบ่เป็นเป่าบ่น้อ
บ่เป็น
<laughs> เฮ้ย เจไปรุ่นเจฮ้อนในฮ้อน หวาน กัดตลอด
วิธีการย่างการหมัก กับมีอยู่ในคลิปแล้วเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าการย่างเนี่ย ใส่ไฟแห้งจักหน่อย เฮามาลดไฟเอาอีกทีหนึ่ง ก่อนมันเพิ่นสินั่นเพราะว่าคันเฮาใส่ไฟแห้งเนี่ยเพิ่นสิเกรียมเกินไปเนาะแม่เนาะ
จ้ะ ก้อนเนื้อสิพ่อเอาขึ้นมากอะต้องค่อยผ่อนไฟ
แม่น
อย่างใหม่ๆเอาไฟแห้งเลยจ้ะ
ใส่ไฟแห้งแล้วว่างวุบไปเลยแล้วก็ เบิ่งพัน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  เอิ้นพันแต่ทอดคุณแม่ คือแต่ ตุยเลย
คือเป็นตาแซ่บจ้ะ สองตอน ตุยรส เขาจะข้ามก่อน
ก็กินซุกบ้าง ดิบบ้าง
<laughs>
ก็สลับกันไปเนาะกันไปเนาะ
เนื้อคือเก่า <laughs> สายเนื้อ
ในวิธีการเลือกเนื้อครับผมเนื้อเสือเป็นแบบไหนคนบางคนทักว่า หนูไปซื้อคือบ่ได้เนื้อเสือเดียว มันก็แล้วแต่คนซื้อนะครับผมขาประจำบอเนี่ยครับ เวลาเขาไปซื้อเนาะเอาซื้อยกมาแล้วก็แม่เนาะ
จ้ะ หวานดีเลย ที่มัน
จริงๆแล้วกินเนื้อเสือเนี่ยครับว่า ดาดไฟเลย
จ้ะ
ค่าเต่าเลยแห้งแสบ
หวาน
แห้งแสบ ส่วนนี้ติดมัน เจียวขมๆ
อาหารพัด
เจียวเพียเจียวขมมันก็จัดไปครับผมคนมักเจียวเปรี้ยวก็จัดเจียวเปรี้ยวดับเด้อ
อ๋อผักคือสีแสบๆสองกันเลย ก็คือสีวินวินเนาะแบบนี้เนาะ ครับ
วิ่งแดด
วินแดดบ่ จับเนื้อสิรุดมือ มา แก้มือกันนะ
เวลาไปสั่งที่ร้าน บอกเขาไปเลยว่า เอาส่วนที่เป็นเนื้อเสือค่ะนะ เอาส่วนที่เป็นเนื้อเสือครับ เขาบอกว่าไปเลยนะเขาจะจัดให้
จ้ะ
เขาบอกว่าซื้อเนื้อแน่
ก็ได้แต่เนื้อ
รับรอง <laughs> ส่วนมากคนมาเขาจะเป็นแบบนั้น บ่ฮู้ส่วนใดเป็นส่วนใดของเนื้อนะ เพราะคนบ่คือในหางใหญ่ได้ในหางใหญ่มันติดป้ายไว้ว่า เนื้อสันเนื้อน่องเนื้อ เสือเนื้อสะโพกก็มาตัว คุณมาไปซื้อเคียงมาเท่ากันซื้อเนื้อแน่2 โลพัดว่า
เกลือกรอบดีพอ
ก็ได้เนื้ออีหลีแหละวะ
อืม
โอ้มาแซ่บจังนะ
แห้งหอมๆไม่เลย
มา
แห้งแต่ เนื้อพวกเนื้อวากิวเนื้อโคเบเนื้ออย่างพวกเพิ่นก็แซ่บ ของเพิ่นอีกแบบนึงครับผม มันก็ละรูปแบบครับผม แต่ว่า อยากให้คนไทยเฮาอุดหนุนเนื้อไทยเฮาครับผม ซอยกันเนาะ ซอยอุตสาหกรรมการค้าเนื้อกัน นี่เพิ่น
สองตอนเลย
ให้เพิ่นอยู่ได้ มันที่ส่วนมากที่ติด ส่วนเนื้อเสือนี่ที่เป็นมันที่บ่เหนียวเนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะ
มันกรอบ ยิ่งเขาลวกจิ้มนะลวกพ่อดาด
พอสะดุ้ง
พ่อสะดุ้งพ่อห่อนปั๊บเอาลงเลยนะ
โอ้ บางไง ไงแก้ว นี่น้องก็กินข้าวแซ่บแต่น้องมื้อนี้เนาะ
เนื้อเสือนี่กันเฮ็ดลาบสุกกระแสบเลยเนาะแม่เนาะ
จ้ะ ฝานบางๆ
เฮ็ดก้อยเสือนี่ก็แซ่บครับผม ก้อยเสือ หรือเสือสะดุ้งไฟครับผม อันอยู่ร้านหน้ากับที่เด็ดกับเสือสะดุ้งไฟแหละครับผม ไปมาเนี่ยสั่งทุกคน
ผ่าจากโต๊ะ
หั่นตอนนี้ใหญ่เนาะ
กินพร้อมสั่งห่อกระบาลพร้อมเสือสะดุ้งไฟ
เพิ่นว่าไปกินหม้องอื่นมาเหนียว มากินอยู่นี่นุ่มบ่
โอ้เข้ากันดี
ก็กินข้าวจังหน่อย
ผักกรอบๆ โอ้ ไอ้จักตอนกันนะคือสิแซ่บๆ เอ้ย
เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ตากล้องกลืนน้ำลายเอือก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 อยู่ว่า
เป็นตะลิตนตะกล้องเด้
ตากล้องก็มักเนื้อก็เบิดทะนอเบิดทะนอว่าซั่น อีกอย่างลูกหลานก็เฮ็ดกับข้าวไปรอแล้วครับผมก็ได้กินให้ลูกหลาน เพื่อเพิ่น อันมีแห้งใจจักหน่อย
จ้ะ
ก็กินแค่หู้ครับผมกินแค่หู้กินแค่เพื่อให้สำนึกความอยาก
แม่นเพราะหัวแซ่บ
กระตุ้นความอยากของคนอื่นพร้อมครับผม
จ้ะ
สำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้นะครับเนาะวิธีการเลือกเนื้อเสือแล้วก็วิธีการไปตลาดเฮาสั่งจังไดเฮาจึงจะได้สิ่งที่เฮา ต้องการเนาะ
แม่นจ้ะ
อยู่ดีแม่กันทุกคนนะครับเด้อนายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮา จังไดก็ โทรกันเข้ามาก่อนที่มาที่ร้านเพราะว่าเป็นร้านน้อยๆเพิ่งมาแงนธรรมดาครับ
ยายนุ่งกับนายฮ้อยก็สิได้เตรียมเมนูที่เฮาสั่งไว้ถ่าไว้เก็บไว้ถ่าจ้ะ
อีกอย่างหนึ่งครับผมตอนนี้เพจของเฮาก็ผ่านโปรเรียบร้อยแล้วครับผม
จ้ะ
ท่านใดที่ จะเข้ามาชมเพจก็ support ได้
จ้ะ
เฮาอาจจะมี สมนาคุณนิดๆหน่อยๆอาจจะมีการมากินลดเปอร์เซ็นต์ให้อหย่างทำนองนี้เนาะครับ
จ้ะ
สำหรับคนที่เป็น FC ของนายฮ้อยเนาะ
จ้ะ
support เข้ามาก็คือกดชอบกดไลค์กดแชร์ให้พร้อมครับผม
จ้ะ
ครับผมหรือว่าที่ เป็นการลักษณะสนับสนุน เพจของเฮา
จ้ะ
คือ ตามที่ YouTube ตามที่เพจเพิ่นระบุไว้
จ้ะ
เดือนละจักบาท90กว่าบาทบ่
จ้ะ
99 บาทอีหยังก็เนี่ยไผที่ สนับสนุนเพจนายฮ้อยก็ มากินที่ร้านเอาก็สิลดให้อีกเทื่อนึง
จ้ะ
เนาะ ก็ให้บอกว่าซื้อนั่นซื้อนี่เนาะ
จ้ะ
ลาครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ยินดีแม่นะครับผมครับ สวัสดีครับ